สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจันจากแคลน We Did It นะคะ วันนี้จันจะเอาแบบบ้านที่จันค่อนข้างจะคิดว่ามันน่าจะกำลังจะเป็นแบบบ้านฮิตนะคะ แล้วก็จันไปค้นดูแล้วมันมีในอินเทอร์เน็ตนะ ก็เลยเอามาทำเป็นคลิป how to 3 star Internet Base ให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆแล้วณเวลานี้นี่ปาไป กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงคืน 19 นาทีนะคะ เป็นเวลาที่ควรจะเล่นเกมประเภทแบบ เกมอารยานะคะ หรือว่าเกมบ้านหวานนะ Home Sweet Home อะไรเนี่ยนะ แบบบรรยากาศมันเฟ้งฟางมากนะตอนนี้ <coughs> โอ๊ยตายตายตาย สภาพเสียงจะไม่ไหวแล้ว โอเค แบบบ้านนี้นะคะ เพื่อนๆจำรั้วไว้นะคะ เขาจะมีการเว้นรั้วแบบเนี้ยนะคะ เป็นติ่งๆนะคะ เอาไว้นิดนึงนะ แล้วก็ มันเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะออกแนวเป็นลักษณะไดมอนด์นะ เพราะว่ามันจะเป็น อย่างนี้นะคะ นะมันไม่ได้เป็นแบบระนาบเป็นสี่เหลี่ยมนะ ก็ เหมือนมันจะเอียงๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราเจอบ้านลักษณะที่เป็นไดมอนด์เนี่ย จันได้เคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ ที่เพิ่งลงไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ วันสองวันนี้เองนะคะ ก็ย้อนไปดูได้นะ แบบบ้านที่เป็นลักษณะไดมอนด์แบบเนี้ยนะคะ เวลาที่เราลงทหารเนี่ย ถ้าเราลงเป็น หน้ากระดานเป็นระนาบเข้าไปแบบเนี้ย ทหารเรามันมักจะเอียงนะ มันมักจะเดินออกไป อาจจะเดินขึ้นข้างบนไปก็ได้ หรืออาจจะเดินลงล่างไปก็ได้นะ มันจะไม่ค่อยเข้าเมืองไปแบบเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้นะคะ มันมักจะเฉอะนะ ก็เวลาที่เราเจอแบบบ้านลักษณะแบบเนี้ย เราอาจจะต้อง เลือกวิธีลงทหารเป็นแบบครึ่งวงกลมจากมุมใดมุมหนึ่งนะคะ อย่างเช่น เราอาจจะลงเลือกมุมนี้นะคะ แล้วก็ดันทหารเข้ามาแบบนี้ นะ ก็เป็นวิธีแก้หน้างาน เป็นวิธีแก้งานนะ ไม่ใช่แก้หน้างาน เป็นวิธีแก้งาน ในการที่เราเจอบ้านที่มันเป็นลักษณะไดมอนด์นะคะ ไม่สามารถที่จะ ปล่อยทหารแบบเดๆเข้าไปเป็นหน้ากระดานได้นะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็เฉียงอยู่ดีนะคะ ก็พอเราลงมุมแบบนี้ นะ มุมแบบนี้ มันก็จะทำให้ทหารเราเดินเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปปะกันตรงกลางนะ โอเค ไปดูรีเพลย์กันเลยแล้วกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยว แบบบ้านแบบเนี้ยค่อนข้างป้องกันมังกรนะ บอกเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบบ้านป้องกันมังกรก็ แคปหน้าจอเลยค่ะ แชะนะ แล้วก็จัดตามได้เลยนะคะ แบบบ้านนี้ มันค่อนข้างพูดถึงจุดอ่อนจุดแข็งก่อนละกันนะ จุดอ่อนจุดแข็งก่อน จุดแข็งก็คือมันป้องกันมังกรดีนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเข้ามังกร จากด้านข้างแบบเนี้ยนะคะ สมมุติว่าผ่าพุอันนี้ทิ้งไปนะ แล้วเข้าจากฝั่งด้านขวาบนเนี่ย พุตรงนี้กับตรงนี้มันเอียง เห็นไหมคะ ดูที่ระนาบของพุนะ มันเอียงๆนะคะ มันไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกัน ถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันมันต้องอยู่แบบนี้ นะ อันนี้คือระนาบเดียวกัน แบบนี้เราจะลงมังกรเป็นหน้ากระดานเข้ามาได้นะคะ แต่พอพุมันเอียงแบบนี้ พอเราปล่อยมังกรเข้ามาปุ๊บ มังกรที่อยู่ส่วนเนี้ยจะโดนพุยิงก่อนนะคะ แล้วมังกรมันก็จะเอียงเข้ามาช่วยกันนะ แล้วก็จะโดนพุตัวนี้สอยตายนะคะ และยังมาติดไอ้พวกถังทองอะไรที่เขาวางกั้นไว้อีกนะ คนจัดบ้านทำได้ค่อนข้างดีนะคะ วางแผนมาดี แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะจัดการได้ก็คือผ่าพุตัวนี้ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ ลงมังกรเป็น ครึ่งวงกลมมาจากด้านล่างนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ดันเข้าไปนะคะ แล้วก็ลงน้ำม่วงตัวนี้นะคะ แต่มันเสี่ยงนะ คือมีคนพยายามไปตีแล้วเหมือนกัน รู้สึกจะได้ 99% <laughs> ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ ได้แค่ 99% โอเค งั้นเราไปดูกันเลยว่า แบบบ้านแบบนี้เนี่ย ตีด้วยสูตรอะไรดีนะคะ เอาละค่ะ ก็แน่นอนว่าช่วงนี้นะคะ สูตรโกเลมเปก้ามาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะ ตั้งแต่เทสลาถูกตัดความสามารถไปนะคะ ก็เขาเลือกลงยาแผ่นดินไหวได้ค่อนข้างฉลาดนะบอกเลย เพราะว่า มันทำให้ทหารเนี่ย พอเข้ามาแล้วเนี่ยไปได้หลายทิศนะคะ นะ เนี่ย เอ๊ะ จันมองไม่ทัน อ๋อ 2ตัวนะคะ ทีนี้จันจะบอกไนซ์นะคะ ไนซ์ซึ่งเป็นคนตีคนเนี้ย ถ้าลงไปถ้าลงโกเลมแยกกันเป็นตัวนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งนะคะ จะสวยกว่า คืออันนี้มันลงแบบ ตำแหน่งใกล้กันเกินไป มันก็ไปกระจุกรวมกันนะคะ พอมันไปกระจุกรวมกันเนี่ย เวลาที่อาวุธประเภทที่เป็นสเปรดมันโยนลูกปืนลงมา อาวุธที่เป็นสเปรดก็คือมันเป็นวงกว้างนะคะ อย่างเช่นพ่อมด ป้อมพ่อมด หรือว่าป้อมมอต้า ป้อมระเบิดอะไรพวกเนี้ย คือมันโยนลงมา แล้วทหารเรามีอยู่ตรงนั้นกี่ตัวโดนผลกระทบทั้งหมดนะคะ มันจะไม่เหมือนแบบ แคนนอน ต้นธนูอะไรมันยิงได้ทีละเป้าหมาย ทีละหนึ่งตัวนะคะ ต่อให้เราส่งทหารเข้าไปแบบ ไปกระจุกรวมตัวกันอยู่ในจุดเดียวนะ มันก็ไม่ตายพร้อมกันนะ เพราะว่ามันจะตายทีละตัวเนาะ ดังนั้นไหนๆเราก็อุตส่าห์เอาโกเลมไป2ตัวแล้วนะคะ ก็ อย่าให้มันสูญเปล่านะ มันไปยืนติดกันมันก็ตายพร้อมกันเปล่าๆนะคะ ก็ปล่อยแยกกันดีกว่านะคะ โอเค speed เลย เดี๋ยวจะได้ไปดู อันดับต่อไปนะคะ ไม่ใช่อันดับต่อไป ไม่ใช่รายการ Top 5 ยังงง ใครไม่เคยดูรายการ Top 5 จันย้อนไปดูได้นะ มาทุกวันอาทิตย์นะคะ อยากให้ทำ Top 5 เรื่องไหนบอกได้ นี่ <laughs> มีโปรโมทรายการ ข้ามไปวันอื่นเลยนะ ข้ามไปวันอาทิตย์ล่วงหน้าเลยนะคะ โอเค คราวนี้มาดูอีกแบบบ้านหนึ่งนะคะ เขาจัดเหมือนกันเป๊ะเลย รู้สึกจะลำดับที่10มั้ง โอเค ก็คือแบบบ้านนี้นะคะ มาวิเคราะห์ก่อนนะ ก่อนดูรีเพย์ แบบบ้านนี้นะคะ มันมีโอกาสที่จะวาง Giant Bomb ได้หลายจุดเหมือนกันนะ อย่างเช่นตรงนี้ อ้าว มองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ ได้ ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะ ตรงที่ฉันชี้ลูกศรเข้าไปเนี่ย น่าจะเป็น Springtrap ชัวร์ๆนะคะ ดังนั้นแบบบ้านนี้ ถือว่าไม่ใช่ง่าย ถ้าเกิดจะใช้หมูนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าค่อนข้างกันมังกรได้ดีเลยทีเดียวนะ ดังนั้นเรามาดูกันว่าพี่หนุมานพัดถิ่นใช้สูตรอะไรนะคะ ใช้เป็นสูตร one golem นะคะ ใช้แค่ golem ตัวเดียวนะ แล้วก็เปก้า3ตัวนะคะ ใน clan น่าจะเป็นเปก้าเหมือนกัน สรุปแล้วน่าจะมีเปก้า4ตัวนะคะ พ่อมด20ระเบิด4นะ นี่ เดี๋ยวสังเกตดูนะ สังเกตวิธีการลงทหารพี่หนุมานพัดถิ่นมา ลิ้นรัวเลย เขาจะลงโกเลมตรงกลางอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วเขาจะลงเปก้าเนี่ยตามโกเลมไป1ตัว อันนี้เป็น1เซตของเขานะ แล้วก็เซตด้านซ้ายกับเซตด้านขวา เห็นไหมคะ เขาแบ่งทหารเป็น3กลุ่มนะ เพื่อที่ว่าจะให้เปก้าตัวเนี้ยเดินออกอย่างนี้ไปนะคะ เปก้าตัวนี้ก็เดินออกอย่างนี้ไป การแบ่งทหารแบบนี้ก็ ค่อนข้างจะให้ผลดีนะคะ สำหรับคนที่อยากจะใช้สูตรโกเลมเปก้าก็สามารถที่จะ เลือกวิธีการลงแบบนี้ไปใช้ได้นะคะ หรืออาจจะใช้เป็นโกเลม2ตัวก็ได้นะ ก็ปล่อยตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งก็ได้เช่นกันนะ เห็นไหมคะ เปก้าเนี่ยมันจะแยกนะ ออกไปข้างนอก ฝั่งละตัวนะคะ แล้วก็มีเปก้าที่เข้าข้างในด้วยนะคะ แต่นี้แบบว่า พี่แกช่วงนี้แบบตีแบบร้อนรนนะคะ แบบ ประหนึ่งกับว่าตีไปวิ่งหนี เจ้ามือแชร์ไปด้วยอะไรเงี้ย <laughs> จะเท พ่อมดลงไปหมดเลยนะ คือปกติไม่ใจร้อน ขนาดนี้นะคะ มักจะเหลือพ่อมดเอาไว้ท้ายเกมเสมอ แต่ว่า ช่วงนี้เหมือนกับภารกิจรัดตัวนะคะ ก็เลยแบบ ต้องแอบแอบตีนะคะ รีบตีให้จบอะไรเงี้ย ก็เลยเทพ่อมดลงไปหมดเลยนะ ดังนั้นช่วงท้ายเกมมันเลยแบบมีลุ้นๆนิดนึงนะคะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับน้องๆที่จะใช้สูตรโกเลมเปก้ายังไงก็อย่าลืมเหลือพ่อมดเอาไว้ติดตัวสักอย่างน้อยสัก4ตัวนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ช่วยเก็บพวกท้ายเกมแบบเนี้ยนะคะ โอเคก็สำหรับแบบบ้านยอดฮิตแบบบ้านนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปจัดตามจันว่ามันก็ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่ามันมีจุดให้เราวาง พวก กับดักได้หลายจุดนะคะ แล้วก็ตำแหน่งการวางพลุก็คือกันมังกรได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็ใครเจอแบบบ้านที่แบบ ตียากๆอยากให้จัดจันเอามาลองจัดเพื่อเทสให้เพื่อนๆคนอื่นดูเนี่ย สามารถส่งให้จันได้ที่ Facebook นะคะ จันใส่ลิงก์เอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนะ รวมถึงใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้าแคลนให้คลิกดูที่ใต้คลิปก่อนนะคะ จันใส่ลิงก์ให้แล้ว เข้าไปอ่านดูใน รายละเอียดนะคะว่า รับไหนบ้างเงื่อนไขยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้ ช่วงนี้เสียงแย่มากเลยอ่ะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูคลิปอื่นๆในช่องให้จันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ